สวัสดีครับ พบกับผมยงยศอีกแล้วครับผมยงยศจันทนเสวีครับ วันนี้ในตอนที่ 2 ของ Clinic Topup ครับ เราจะได้มีโอกาสมาแก้ไขปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง มีโทรศัพท์เข้ามาค่อนข้างเยอะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องผังองค์กร ว่าผังองค์กรเนี่ย ตอนนี้มันถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใช่ไหม ที่คุณยงยศอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้มาลองหาคำตอบกันดูครับ ว่าผังองค์กรที่เราจะคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนฮะว่าโบนัสข้อไหนที่มันเกี่ยวข้องกับผังองค์กร 2 แบบนี้บ้าง ค่อยๆไปกับผมนะครับ โบนัสข้อที่ 1 เลยครับที่เกี่ยวข้องคือโบนัสแนะนำผลิตภัณฑ์ อันนี้เกี่ยวกับผังองค์กรนะ โบนัสลิขสิทธิ์ โบนัสผู้สถาปนา โบนัส matching โบนัสส่วนกลาง แล้วก็โบนัสทำรายการ มีอยู่ 6 ข้อนะครับ 6 ข้อนี้คือโบนัสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผังองค์กร 2 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 ที่ไปเกี่ยวข้องด้วยคือ ผังองค์กรที่เราเรียกกันว่า Unilevel หรือที่เราภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือ ผังองค์กรแบบสายเลือด กับแบบที่ 2 ครับ แบบที่ 2 คือผังองค์กรแบบ binary 2 อย่างนี้ต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ พอดีมีคำถามเข้ามาครับทางโทรศัพท์ทาง inbox เยอะแยะเลยว่า แล้ว2อย่างนี้มันต่างกันยังไง สายเลือดกับ binary ไม่เหมือนกันแบบไหน เวลาสมัครแล้วมันต้องไปกำหนดอยู่ตรงไหน วันนี้มาทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายในเรื่องของผังองค์กรแบบสายเลือดก่อนละกันนะครับ ผังองค์กรแบบสายเลือดเกิดขึ้นแบบนี้ครับ อย่างยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยได้มีการไปแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกับธุรกิจ Top Up Tourist โดยตัวผมเองนะ โดยตรงเลยนะ ผมไปแนะนำเพื่อนมาคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 ยกตัวอย่างผมแนะนำมา 10 คนนะ ผมแนะนำเพื่อนมา 10 คน 10 คนนี้ในใบสมัครนะครับ ในใบสมัครสมาชิก ผมจะกรอกว่าตัวผมเองเป็นผู้แนะนำหมดเลย เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดท่านเป็นผู้แนะนำท่านก็กรอกว่าท่านเป็นผู้แนะนำเพื่อนของท่านคนนี้ คนที่ท่านแนะนำโดยตรงทั้ง 10 คนเนี่ย ในผังสายเลือดเขาจะมองเห็นเป็นชั้นที่ 1 ของผังสายเลือด หรือที่เราเรียกกันว่าชั้นลูกนั่นเองครับ สายเลือดของเราเราก็เรียกว่าลูกใช่ไหมถ้าเกิดใน 10 คนนี้มีการไปขยายงานต่อ หรือมีการไปแนะนำต่อ เขาไปออกลูกมาอีกทีนึง เป็นสายเลือดเราอยู่ไหมครับ ยังเป็นสายเลือดของเรานะ ซึ่งบริษัทมองว่านี่คือชั้นที่ 2 ของเราครับ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ เรียกว่าชั้นหลานฮะ ชั้นลูกคือเราแนะนำตรง ชั้นหลานคือคนที่ลูกเราไปแนะนำนั่นเอง ชั้นเหลนล่ะ ชั้นเหลนก็คือคนที่หลานของเราไปแนะนำฮะ นี่คือเรื่องของผังสายเลือดครับ อย่างจะมีโบนัสอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าโบนัสแนะนำผลิตภัณฑ์ ถ้าเราเป็นคนแนะนำโดยตรงนะครับ เราแนะนำโดยตรงไปกี่คนก็ตามแต่ ในชั้นลูกเนี่ยเราจะได้รับผลประโยชน์ 20% ยังจำได้นะครับ 20% ของคนที่เราแนะนำโดยตรง แต่ถ้าเกิดลูกไปแนะนำต่อเป็นชั้นหลาน เราจะได้ชั้นละกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ชั้นละ 1% นะครับ ในชั้นที่ 2 ของสายเลือด เราได้ค่าแนะนำชั้นละ 1% ชั้นที่ 3 4 5 6 7 ลงไปลึกสุดจนที่ 11 ชั้น ใน 11 ชั้นตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ชั้นหลานลึกลงไป จะร่ำรวยหรือรั้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จนถึงชั้นที่ 11 เราจะได้ชั้นละ 1% อันนี้คือผังสายเลือด ไม่เกี่ยวข้องกับผังไบนารี่นะฮะ เป็นเรื่องของสายเลือดโดยตรง งั้นมาแยกกันอย่างนี้ แล้วสายเลือดส่งผลถึงโบนัสข้อไหนที่ผมเคยได้พูดไปแล้วบ้าง สายเลือดส่งผลถึงโบนัส 3 ข้อหลักๆครับ ข้อที่ 1 เลยคือเรื่องของโบนัสแนะนำผลิตภัณฑ์ อันนี้คือใช้ผังสายเลือดในการคำนวณนะครับ เราแนะนำใครนั่นคือลูกเรา โบนัส matching ครับ โบนัส matching คือ ลูกเราได้รับค่าจับคู่ลิขสิทธิ์ แล้วเราได้ส่วนแบ่งด้วยอีก 5% นี่ก็เป็นผังสายเลือดนะฮะ อีกข้อหนึ่งครับ โบนัสทำรายการ การเติมเงิน โบนัสทำรายการก็เหมือนกัน ลูก 10 คนเติมเงินกันไปคนละเท่าไหร่ เราได้รับผลประโยชน์ตามนั้นเลย ตามผังองค์กรแบบนี้ ย้ำอีกทีนะฮะ โบนัส 3 ข้อ โบนัสแนะนำผลิตภัณฑ์ โบนัส matching และก็โบนัสทำรายการ คำนวณจากผังสายเลือดนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าผัง Unilevel นะฮะ คำนวณจากผังการแนะนำว่านั้นเถอะ อีกผังหนึ่งครับ ผังที่ 2 เรียกว่าผัง binary ผัง binary มันเกิดขึ้นจากโครงสร้างที่บริษัทวางเอาไว้ครับ ถึงแม้ในสายเลือดผมจะแนะนำลูกมา 10 คน แต่ใน binary เนี่ย บริษัทอนุญาตให้ผมติดตัวได้เพียงแค่ 2 คนครับ ซ้าย 1 คน ขวา 1 คน อันนี้คือภาพรวมของมันเลย ใน 10 คนที่ผมแนะนำมา ผมต้องเลือก 2 คนอยู่ซ้ายกับขวา อีก 8 คนที่เหลืออยู่ไหน อีก 8 คนที่เหลือในผัง binary ผมครับจะเป็นคนเลือกว่าผมจะโยนไปต่อใต้ใครในซ้ายกับขวานี้ อ้าวฝั่งนี้ต่อได้อีก 2 ฝั่งนี้ต่อได้อีก 2 เต็มแล้วยังเหลือคนอีก โยนต่อลงไปข้างล่างอีกครับ เราเลือกได้ครับว่าจะโยนต่อลงไปให้ใคร เพราะว่าในขั้นตอนการสมัครสมาชิกของบริษัทเนี่ยสองหัวข้อนี้จะแยกชัดเจนครับ ใครเป็นผู้แนะนำตัวเราเป็นคนแนะนำใช่ไหม เราเป็นพ่อแม่นะ เราเป็นคนแนะนำแต่เราจะเอาไปต่อสายงานใคร 2 อันนี้จะแบ่งแยกชัดเจนครับไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ ในฐานะที่เราเป็นผู้แนะนำเราเลือกเลยครับอยากจะไปโยนให้ใคร มันจะเกิดภาพของ binary ซ้ายกับขวาเกิดขึ้น เราไม่มีโอกาสในผัง binary นะฮะ เราไม่มีโอกาสที่จะมีติดตัวเป็น10คน เราจะมีได้แค่2เท่านั้น เข้าใจตรงกันนะครับทุกคนในบริษัทนี้ในผัง binary มีแค่2เท่านั้น โอเคนะ แต่คุณแนะนำได้ไม่จำกัดครับจะแนะนำเป็น10เป็น100ก็ได้โยนลงไปข้างล่าง คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับมาดูกันดีกว่าว่าและผัง binary เนี่ยส่งผลถึงโบนัสข้อไหนบ้าง ในส่วนของผัง binary ฮะโบนัสที่ส่งผลตรงๆเลยนะครับข้อที่1เลยคือโบนัสลิขสิทธิ์ครับ จับคู่ลิขสิทธิ์ ซ้าย1ขวา1ได้180 บาทไม่สนใจครับว่าใครแนะนำมา ถ้าอยู่ข้างใต้ตัวเราในผัง binary แม่ทีมโยนลงมา หรือคนข้างใต้เราไปขยายงานต่อ จับคู่ลิขสิทธิ์ได้ได้รับผลประโยชน์ไป อันนี้คือผัง binary นะครับ ไม่สนใจว่าใครแนะนำ นอกจากโบนัสลิขสิทธิ์แล้วก็จะมีโบนัสผู้สถาปนา นะครับ โบนัสผู้สถาปนาตรงนี้เนี่ย จะเป็นในส่วนของผัง binary เช่นกัน หมายความว่าตั้งแต่ชั้นที่ 11 ลึกไปจนถึงชั้นที่ 40 11 ถึง 40 ในผัง binary คือไม่สนใจว่าใครแนะนำเกิดตรงไหนขึ้นก็ตาม จากซ้ายขวาเราลงไปเนี่ย ได้อีกรหัสละ10 บาท นี่คือผู้สถาปนานะครับ อีกอันนึงครับเกี่ยวกับผัง binary คือโบนัสส่วนกลางฮะ โบนัสส่วนกลางตรงนี้ก็คำนวณจากผัง binary เช่นกัน ไม่ได้สนใจว่าใครแนะนำเข้ามา เมื่อเกิดภาพรวมเกิดขึ้นเรามีโอกาสได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาคุยกันนี้เนี่ย หลายๆท่านที่ ไม่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายมาก่อนอาจจะงงครับ สายเลือดคืออะไร binary คืออะไรนะฮะแต่เราเข้าใจตรงกันครับหากว่าเราเคยผ่านเครือข่ายนะเราเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายมาก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าการแนะนำกับการเป็น upline จะต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นคนใหม่ผมก็ติ้งต่างว่าผมเป็นคนใหม่เหมือนกัน ผมก็อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะเจอกันต่อๆไปในตอนต่อๆไปของ Clinic Topup เนี่ยจะเป็นการแนะนำในเรื่องของรายละเอียดแผนการตลาดเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งผมจะใช้คำว่า ผังองค์กรแบบสายเลือดผังองค์กรแบบ binary ตลอดเวลา นะครับเราเลยอยากจะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันว่า ผังสายเลือดคือ ผังที่ผ่านการแนะนำจากเราเป็นต้นไปนั่นคือสายเลือด ผัง binary คือ ทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้สายงานเราทั้งซ้ายและขวานี่คือ binary นะครับ เราอาจจะมองเห็นครับว่าในแฟ้มเนี่ยในแฟ้มสปอนเซอร์ในแฟ้มคู่มือดำเนินธุรกิจเนี่ยหลายๆข้อมันจะสลับกันอยู่ว่า โบนัสข้อนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับผังการแนะนำโบนัสข้อต่อไปเกี่ยวข้องกับผังของ binary นะครับถ้าเกิดเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้มันไม่ยากหรอก ผมเชื่อมันไม่ยากหรอก ขอให้เราได้ใส่ใจมันลองหัดเขียนขึ้นมาดูครับว่าเราแนะนำคนไปกี่คน แล้วเราโยนคนที่เราแนะนำไปไว้ตรงไหนในองค์กรบ้าง นะครับ ทำความเข้าใจกับมันให้ได้แล้วสื่อสารแบบถูกต้องให้กับสมาชิกของเราให้ได้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นความเข้าใจในองค์กรการขยายงานที่ราบรื่นแล้วไม่มีจุดผิดเพี้ยนหรือว่าจุดบิดเบือนที่จะให้ใครมานั่งต่อว่าว่าเราเนี่ยเล่าแผนการตลาดผิด เล่าแผนการตลาดแล้วไม่เข้าใจ นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ท่านฟังครับว่า ผังที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ไอ้2ผังหลักๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผังอื่นเลยนะ ทำ Top Up รู้จัก2ผังนี้พอ Top Up Tourist มีแค่2ผังครับ ผังการแนะนำกับผัง binary สายเลือดกับ binary เข้าใจ2ผังนี้ให้ได้และโบนัสอีกหลายๆข้อมันจะทำให้เราร่ำรวยได้ด้วยความถูกต้องครับ และเดี๋ยวตอนต่อไปครับในตอนต่อไปผมจะพาไปแนะนำเกี่ยวกับโบนัสข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอี2ผังเนี่ยแหละนะครับทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับตอนนี้นะครับผมยงยศจันทเสวีขอบคุณผู้ชมทุกท่านและพบกันใหม่ตอนหน้าอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ